ราบลื่นขอให้ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดนะไม่มีปัญหาขอให้ไม่มีนะเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็เงินเข้ากระเป๋า
ครับ
ไอ้เหี้ยเข้ากระเป๋าเมียกระเป๋าเองวะ
แบ่งกัน
กระเป๋าเดียวกันหรือคนละกระเป๋า
คนละกระเป๋า
โอ้ดีเนาะเออคล้ายๆกูแหละ เรียกไม่เผด็จการ ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเลย ขอให้ดีนะ โอ้ยคัน บอกจะเอาน้ำใบบัวบกให้กูไม่เห็นเอามาไอ้สัตว์เอ้ย อีห่า เอาไอ้เด็กเหี้ยไปไหนแล้ว อ๋อ อ่ะแบมือ นี่ไปจิ้มมาที่ไหนวะเนี่ย
โดนนานแล้วครับ
นานแล้วเหรอไปจิ้มมาทำไมวะ
ใช่ครับ เขาว่าดีครับ
เขาว่าดีกูก็งงไอ้เหี้ยเหมือนคนเป็นโรคซิฟิลิสเนี่ยไอ้สัตว์ตุ่มตุ่มตุ่มจิ้มอันนั้นก็จิ้มมาเหมือนกัน กูว่าแล้วเอออ่ะไม่ละ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ มึงเห็นในตัวกูไหมกูเป็นอาจารย์ก็จริงกูไม่มีรอยสักทั้งอย่างเลย ขังไม่ขังอยู่ที่ตัวกูนี่ ใช่ไหม สักยันต์ก็ได้เป็นความสบายใจที่บอกอะนะ เนี่ยกูยังไม่เจอครูบาอาจารย์เนี่ย หน้ามานี่นะปังปังลื่นลื่นลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเลย อันนี้นะไปแปะปูไอ้หอคักอ่ะไป มา มา โอ้โห จ้าอันนี้ก็เงินเดือนก็สองคนรวมกันก็หลายหลายบาทนะเกือบเกือบแสนกันเนาะ เท่าไหร่วะ
ครึ่งแสน
กูแดกกูแดกกันนี่ก่อนไว้ไอ้เหี้ยอะไรนะกระทิง จะคึกไม่ได้แดกเลยไม่มีที่ลงแน่สัตว์ ได้อยู่ดีดไงที่นี่ว่าดิสโพเอ็มร้อยแน่นอนเลย เฮ้ย อันนี้โชคอย่างเดียวเลยงวดที่แล้วเป็นไง
เฉียดไปเลย
เฉียดนะฮะให้โดนมั้ง ไอ้เพลินอยู่ไหนบอกมึงรีบๆเข้ามาเลยให้ทีเดียวกูได้พักทีเดียวไหมฮะ มันกระท่อนกระแท่นอย่างนี้ พรุ่งนี้มาแต่วันนะครับผมไม่เกินเที่ยงครับพรุ่งนี้ผมไปสารคามต่อเลยนะ ภารกิจเยอะช่วงนี้อีเวนต์เยอะ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปอ้อมนอนต่ออีก แบมือ พนมมือที่ฐานนะ ขอไม่ให้เฉียดขอให้ตรง <laughs> เอากี่ตัว
สาม
เออสามตัวก็โลภนิดนึงแต่ก็คือไม่โลภเอาหกนะใช่ไหม อ่าขอให้ได้นะ อืมตกใจไม่ชิน
ไปดิ
เรียกไอ้เพลินมาดิไอ้เหี้ย ทีเดียวไอ้สัตว์กูจะได้ทีเดียวไหมมึงยาวเลยไอ้เหี้ย กูพักทีนี้กูนวดยาวเลยนะ ไปแปะปู่นะ อืม ปฏิยาแก้วเกิดแล้วเกิดแก้ว เอาที่โทรศัพท์กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคขอบคุณมากที่หยอดเด้อ เอ้า แล้วนิดโทรมาทำไมวะ โอเคมา โทรผิดเหรอวะ ไอ้ป้าเมียมันโทรหากูทำไมวะ เช็คเหรอ
ค่ะ
เออเฮียลืมเซิร์นกูเรื่องพาสปอร์ตด้วยนะ เชื่อไหมกูต้องค้นหาพาสปอร์ตกูไว้ไหนวะ เอาละ นั่งสบายๆอ๋อดูใช่ไหมมีอะไรอยู่ วันนี้พนมมือหลับตาทำจิตเป็นสมาธิห้ามลืมตานะ เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเสกเลยเลยอรยันโตเวสะภูสะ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 โอเคนะเอาเขียนกระดานมานะ เอาลืมตาได้เอากระดานให้เขียนหน่อยนะ แล้วไอ้เมียมึงนี่เลิกกันจริงเหรอวะไอ้เพลิน
นี่ครับหลอกลายเขา
อ้าวแล้วมึงยังไงมึงเลิกดูดม้ายังมึงยอมรับกู
ผม ผมเลิกอยู่แต่ตอนที่ศาลยาอาจารย์ครับแล้วผมอ่ะ
มาเล่นต่อ
แล้วฟังตอนนั้นมาก็มีความรู้สึกว่าเขาหนีไปแล้วก็
เออ
เหมือน ผมก็ไปดูดอีกครับผมยอมรับว่า
ก็
ดูดแล้วผมก็เลิกมา
บอกมึงจะไปรูด
แต่ทีนี้ผมก็เลิกมาสิบกว่าปีแล้วผมไม่เคยดูดเลย
โอ้ยห่าเอ้ย
แล้วผมก็ไปเจอสิ่งนี้ผมไม่เคยอยู่ในบ้าน
เออค่อยว่ากันค่อยว่ากันนะไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วลูกผมมันทำแบบลอย เหมือนอะไรได้กินอะไรไปทุกอย่างผมก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
โอ้แล้วแล้วเมียมึงคนคนคนที่หนีไปเล่นด้วยไหมเมื่อก่อนเนี่ยเล่นกับมึงเลย
เล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันเนี่ยแล้วสิ่งของพวกนี้มันไม่ผมไม่ได้ใส่ในบ้านผมนะแม่
โอ้ยเหี้ย
อย่างเงี้ย
เอาเอาเอา เอาว่านไป สุขภาพอย่าให้
อยู่ได้
สุขภาพ
ได้อยู่รอด
อ๋ออยู่อยู่ให้
อยู่ได้อยู่รอด
อยู่ได้อยู่รอด
ปลอดภัยมีกินมีใช้ไปตลอด
อยู่ปลอดภัยมีกินมีใช้ตลอดอ่ะโอเคนะ อ่ะได้เด้อแล้วเลี้ยงลูกดีไหมเลี้ยงเลี้ยงพี่หรืออะไรลูกกอกอ่ะ ดูไว้นะเออก็ไม่ต้องหรอกก็ดูแลกันไปถ้าเกิดเอาให้สับเปลือเผาไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเอาไปอีกเนาะ เก็บไว้เองดีกว่าเพราะกูก็อยากได้เหมือนกันเนี่ย <laughs> หายากนะบอกให้นะพวกเนี้ยพนมมือ คือคนมีวิชาอาคมเขาจะไม่ค่อยกลัวหรอกเรื่องพวกนี้เขาชอบเขาอยากได้กัน เลยอยากลองดีกว่า เป็นอะไรที่มันหายากแต่เคยมีโอกาสที่จะได้แต่เราไม่ใช้ เขาเรียกอะไรใช้อาจารย์เป็นเครื่องมือไงว่าเฮ้ยเอามาให้กูแบบการหลอกล่อถูกไหมต้องให้มาด้วยความเต็มใจ อ่ะแบมือ ไม่ต้องกลัวนะ มาวิมานอสูรอยู่กับผมด้วย สบายน้องชายก็เลี้ยงเป็นแม่เลยเนาะคนนี้เนาะ ก็ตัวแทนแม่คิดถึงแม่เหมือนกันเนาะก่อนพามาคนหนึ่งหายไปคนหนึ่งก็ใจหายเนาะ เนี่ยเขาเรียกว่า มันเริ่มล้มหายตายจากกันไปเรื่อยๆอันนี้ผมก็ต้องทำใจแล้ว มาจนจำได้อะใช่ป่ะพนมมือ มาจนจำได้ที่บอกอะนะ เขาไปดีแล้ว
ไม่
ถ้าเกิดเขาไปแบบไม่สบายคงกลับมาแล้วไงแต่นี่เขาไม่กลับ
เดี๋ยวเพิ่งทิ้งไว้
ไอ้ปราบลองตายดูไหม เผื่อไม่ดีแล้วมึงจะได้กลับมา
เดี๋ยวเอามาให้ท้ายหนึ่ง ขึ้นหลอกให้ทิ้งตู้
อ่ะพนมมือ
จ้าไม่ต้องทุบนะ
ฮะ
ไม่ต้องทุบ
เออไม่ต้องทุบอือ
นั่งสบาย
อ่ะไปเอาหน้าไป เฮียกูนึกว่าอะไรเข้าไม่ต้องทุบ ไว้ เอามาไอ้เพลินไอ้เหี้ย โอ้โหมึงแต่ละอย่าง อือ
มันใส่กรอบอยู่ก็แตกอยู่แล้วมัน
แตกหมดเลยเป็นไรใส่ใหม่ได้กรอบนะ เออเอาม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 า ไอสัตว์ลายมือยังกับลายแทง กูนะ ไปเอามาใส่ใหม่ ปึ๊บ อ๋อนี่กุชชี่ด้วยเอาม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 าอันนี้
ผมเก็บมาใส่ของ
หนักมือนั่งขัดสมาธิเลย พระกูนี่หักสามท่อนเลยเฮีย หายากเลยนะนี่อะไรมึงเอากระโหลกที่อะไรมาเนี่ย
มันอยู่ในบ้านของมันเลยครับ
บ้าไอ้เฮียกระโหลกมาได้ยังไงเนี่ย นี่กระโหลกคนนะครับอันนี้ คล้ายส่วนหน้าผากหรือปั้งเด่งเนี่ยนะ นี่มึงมาได้ไงนะฮะ
ผมขอไม่พูดอะไรนะคุณไม่น่าจะดูอยู่
คือมอง เรามองเราก็รู้นะง่ายๆนะครับนี่คือกระดูกจริงๆนะครับกระดูกคน จะเป็นส่วนน่าจะเป็นส่วนหน้าผากด้วยซ้ำไปนะ ถ้ามองแล้วมันจะแบนเห็นไหมในรูพุนกระดูก นะยักษ์อ่ะถือไว้ก่อนเอาไม่ถือด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ยักษ์ไอ้สัตว์อันนี้ก็เป็นหุ่นนะครับหุ่นฟาง นะครับก็ทำนะโอ้ยตายหาอุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วงลงมาหน่อยดิยักษ์ไม่ถือเลยเหรอ ฮะ ไม่ดีโอ้ยมีมิดโกนด้วยนะครับโอ้โหไอสัตว์นี่ครบสูตรเลยนะครับ มิดโกงมิดโกนนะครับแล้วมึงเสือกเอาลูกกูไปอยู่ด้วยนะเหี้ยทำของใส่กูแล้วเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยพระกู ไอ้ยัดเข้
อันนี้มันอยู่รวมกันแต่หัวใส่กล่องไม่ใช่
แล้วนี่อะไรเนี่ยมึงเนี่ย โอ้โหฮะ
มันตัดตัดรูปผมออกไป
อันนี้ใครเนี่ย
รูปบัตรของต่างชาตินะครับมันทิ้งไว้รวมไม่หมดแล้วก็มันรูปผมนั่นบัตรผมมันตัดรูปออกไป
อ๋อตัดรูปมึงออกไปนี่เมียมึงทำใส่มึงเหรอ อยู่ในบ้านมึงเนี่ยหรือไงกูก็ไม่รู้อ่ะแต่นี่มันคือการทำของนะเนี่ยมีมิดโกนด้วยมิดโกนนี่มาจากไหน
ผมไม่พูด ผมน่าจะรู้สึกได้แล้วผมขอไม่พูดเรื่องอะไร
โล
เรื่องหลายครั้งจริง
โอ้ ไอบิวไว้บ้านตรงไหนไหม
ใครทำได้บ้างครับ
อือหือไอ้เหี้ย แค่จับยังปวดหลังเลยสัตว์นี่มีกุมารทองที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยยัดเป็ด
น่าจะรู้อยู่
อืม อืมดีเอามา แล้วกูจะทำไงกับนี้ชิ้นนี้ดีวะเนี่ย โอ้จะอ้วกอุ้ยดูพี่ยักษ์โอ้พุ่งแล้วไอ้จับดูดิดูพี่ยักษ์กล้องดูไอ้สัตว์ ไอ้หน้าไอ้เหี้ยนี่ก็ โง่อีกไอ้เด็กเวร
เลิกเลิกไปแต่ไม่ต้องทำแบบนี้
กล้องให้ทันดิเหี้ยดูอาการพี่ยักษ์เขาเนี่ย เออเขาเขาเขาเหมือนคนท้อง
นี่มาหาอาจารย์หลายครั้งมามาไม่ได้จริง
อันนี้ก็คือมิดโกนนะครับมิดโกนนะ ไอ้นี่ออกเลยบิวไอ้เหี้ย
ผม ผมขอพูด ครับอย่างเดียว
อืม
ผมอาจารย์เนี่ยตอนที่รู้ตัดไปอ่ะผมรู้ว่าผมเป็นแบบไหน
มึงอะเลิกยาก่อนอย่างแรกไอ้เหี้ย
แต่ผมอ่ะผมเลิกนานเลิกแล้วครับตั้งแต่มันมาไม่ดูเลย
เอามาเอา
แล้วผมนั่นอ่ะมันเป็นเส้นหมอย
เต้นหน่อย
อืม
เอามึงเอาถุงมาให้กูสักใบดิ
แต่ผมทิ้งไปแล้วผมเผาทิ้งไปให้ลูกดูให้คนในบ้านดูหมดแล้ว
ถุงมาใบ
มันเกินไปครับจริงๆแล้ว
โอ้พี่ยักษ์เอามา ไม่ใช่เดี๋ยวกูเอาพระกูออกก่อนไอ้สัตว์ไม่ใช่หรอกมันมีของกูอยู่ด้วยไงล่อซะกูซะหักเลยไอ้เหี้ยตอนกูบวชเนี่ย ง้อมาหายากกันเนี่ยไอ้เหี้ยมึงล่อกูซะขนาดเนี้ย เอาไม่เป็นไรได้อยู่เออสบายสบายสบายมันกระดูกจริงไงเนี่ยมันก็เนี่ย ไอ้เหี้ยมันก็เป็นส่วนนิดๆหน่อยๆพวกนี้เป็นส่วนใหญ่มันใช้กระดูกผีไตโหงทำเนี่ย
เวลาของใส่ไว้ในบ้าน อันนี้ตอนที่มาหาอาจารย์ก็อยู่ด้วยกันแหละ
เนี่ย
แต่ของมันอยู่ในบ้านมันไปฝังมาอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงนี่พอได้นะ คือมึงเป็นอย่างเงี้ยแล้วมึงต้องเลิกหรือว่าไอ้หนู
ผมเลิกนานแล้วผมเลิกมาตั้งนานแล้วครับ
เออเอาเอาพระกูไปเก็บไว้ก่อนไอ้เหี้ยไว้ไหนก็ได้ใต้ต้นไม้ก็ได้ของกูเองไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเผาไปอีก รู้สึกปวดหลัง ตึกตึกอ่ะอันนี้พระเก็บไว้ เอาพวกนี้เก็บไว้อ่ะอันนี้เก็บไว้อันนี้มีฟอยล์นะไอ้สัตว์
ใส่รวมไว้ในกระหุ่นเลยครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอามา ใครเผาไหม เดี๋ยวเอาเก็บไว้ เออนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาใส่ไว้ถุงบ้านเนี่ยผมไม่งมมามัน
เปิดเปิดดิคืออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
เนี่ยถ่วงน้ำไว้อย่างเงี้ยครับมัดไว้อย่างเงี้ยผมนี่ไง
เออเปิดดิ โอ้ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์อ้วกอีกแล้วโอ้โหอย่าพุ่งนะไอ้เหี้ย
ผมไม่เคยรู้
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมไม่เคยรู้ เหมือนผมรู้สึกว่าผมรู้สึกการตลอดแล้วทีนี้ผมแบบยังไงไม่รู้ผม
บอกแล้วไม่ไหวแล้ว
คือไอ้เหี้ย
งมอยู่ที่บ้านอ่ะ
นี่ใครทำวะ
ไม่อยาก
โอ้ไม่ใช่โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มีแค่นี้นะมีเยอะที่ผม
เดี๋ยวกูอ้วกมาดีกว่าเออ
ผมเก็บแต่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เก็บที่แต่สิ่งสำคัญ
บอกแล้วไม่ไหวแล้ว
ไว้แต่ที่มันไม่ได้ผมก็เก็บทิ้งคลองไว้
ไอ้เหี้ยไม่ยายมันคนจังหวัดไหนวะ
อย่างไรอ่ะ
เชียงรายดูที่เปิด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 
ผมไม่รู้ว่าตัวมันน่าจะรู้หรือเปล่าผมไม่รู้
ดินดูเปิดดูดินดูดูดูรูปไอ้เหี้ยกูเหี้ยกูไม่ให้กูกูดูไม่อยากจะจับหรอกไอ้สัตว์สกปรกมือกู อะไรวะ
กระดูกเหรอ
มันดึงอะไรก็ไม่ออกเขาติดกาวไว้หมดเลย
เออไอ้เหี้ยอ่ะใส่มานี่ เอ้าไอ้เหี้ยไม่มีกระป๋องเลยมีอะไรไม่จะเผาไหมโอ้ไอ้เหี้ยแล้วมันแล้วมึงเอามาจากไหนในน้ำเนี่ย
ผมลงใต้ถุนบ้านผมมันเป็นน้ำใช่ไหมครับกินครึ่งน้ำครึ่งหนึ่งแล้วผมก็ลงไปลงไปงมมาเพราะว่ามันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อ แช่
โอ้โหไอเด็กเวรเอ้ยเล่นเหี้ยอะไรมึงอย่าไปเล่นอย่างนี้นะไอสัตว์ไม่ใช่หมายถึงว่าไอไอไอคนทำเนี่ย
อืม นี่นี่กระเป๋านะแล้วมันก็ของอะไรใส่ไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็มัดถ่วงน้ำไว้
เปิดดิ
อย่างเงี้ยอะไรไหลๆ
อ๋อ
เออเออเออเปิดเปิดดูกูจะดูดิ
ไหล
เลือดออก
ไสยศาสตร์โอ้โหไอ้เหี้ยมันนี่ยกยกยกขึ้นมากูจะดู
ครับ
แบเด็กแกะ
ช่วยผมด้วยอาจารย์
โอ
เออไม่ต้องร้อง้
ยเหี้ย
ไม่เก็บไว้
อะไรแตกวะเนี่ยไอ้บัสเอามือมาจับไปดิ จับหน่อยคนดูกี่คนก็ไม่รู้แชร์ไว้ด้วยเยอะ
ไอ้บ้านมึงแกะแค่นี้เฉยไม่มี
เปิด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 ไม่ใช่มึงจับมึงจับหน่อยเออจับ
เออ เปิดแบเลยแบเลย
ผม
จับจับมีอะไรบ้าง
ผมไม่ทำแบบนี้อ่ะ
โอ้มีไอ้นี่คืออะไรอะไรบาดแตก
มาแตกโอ้โห บาแตกบาแตก
เออบาดแตกไอ้เหี้ย
ให้ครอบครัวแตกแยก
เออไอ้เหี้ยนี่ใบจะก่อนหยิบอันนี้มานี่คืออะไร ตามตามตำราเป๊ะไอ้เหี้ยบาดแตก
ใช่
โอ้ไอ้เหี้ยเข้ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
มาแตกมาแตก
โอ้ไอ้เหี้ยไม่งมมาได้เนาะ มึงกันอือหือกูไอ้เหี้ยเอากระดาษทิชชู่มาดิอันนี้คืออะไรเปิดดิอันนี้มีอะไรใส่นี่ใส่นี่
เปิดเปิดตั้งสติ
โอ้ไอ้เหี้ยกู
เปิดก่อนเออ
ผมตั้งสติได้แล้วไงผมถึงจะมาอาจารย์
โอ้ยเหี้ยว่าหายไปเยอะแยะอ่ะอ่ะ
มีอะไรอีก
อ่ะ
นี่หมดเลยครับเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย
ใจเลยมันอยู่ในรวมกันหมดเลย
นี่เหี้ยเนี่ยโอ้โหพออุปกรณ์อ่ะพอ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 
ใส่ไว้หมดเลย
พอแล้วพอแล้วเออ
อ่าใส่นี่ไว้ไอ้เหี้ยกระดงกระดูกครับบาดตรงบาดโอ้ยล่วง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 ไอ้สัตว์ไอ้กระดูกกูหลงไม่รู้ว่าเอ้ยล่วงไอ้เหี้ยบาสจับดีๆไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวตกอยู่ในนี้บ้างของกูนี่ก็ไอ้นี่อยู่
เอาใส่ไว้ในนี้ให้หมดเลย
นี่หายกูชีวิตกูนี่ต้องมาเล่นกับอะไรวะเนี่ย เออไสยศาสตร์นะครับมันก็เป็นแบบนี้บาดแตก นะครับผมนะเออเรื่องต่างๆนะครับนะส่วนใหญ่ก็ใช้บาดบาดเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น
ใส่เข้าลงมา
เออของกูเก็บไว้ไอ้เหี้ยพระกูเก็บไว้นะโอ้ยออกกันหมดเลยสัตว์ ยงไอ้ยักษ์นี่ไอ้เหี้ยไปหมดเลยอ้าวไอ้เหี้ยขนาดใส่พระกูด้วยนะไอ้สัตว์
เหลืออาจารย์อาแล้วมึงคนเดียว
แหมชิ้นนี้นี่ต้องเผาเนี่ยกูไม่อยากจะทำเอาไว้ก่อนไว้นี่ก่อนเอามาเดี๋ยวค่อยเผาทีเดียว กระดูกครับอันนี้เป็นกระดูกรู้เลยครับ เนี่ยกระดูก เม็ดโกนหุ่นหุ่นนี่เสียบคอได้มั้งเนี่ยอ่ะไป อ่ะมึง บาดแตกอีกอะไรอีกมึงก็โดนเยอะแยะมากมาย แสดงว่าเขาเกลียดมึงหรือไงไว้นี่มึงจะเอากลับบ้านหรือไว้นี่
เอาไว้เนี่ยครับ
ไอ้เหี้ยเผาเผาเองนะไอ้สัตว์
เออ
ฝากไปไว้บ้านไอ้บิวหน่อยแล้วคืนนึง ไว้ข้างๆหน่อยเอาไหม เฮ้ยกูสูดเข้าไปแล้วกูจะโดนอะไรหรือเปล่าแล้ว
ครับโทรศัพท์ก่อน
เฮ้ยนี่กูโดนของเยอะอย่างวะเนี่ย
อ้าวอธิษฐาน
สถานเดี๋ยวกูจัดการให้นะ หาย อย่าไปซีซัวของพวกนี้เล่นกันฮะทำบาปกรรมด้วย
สิ่งที่ที่ที่ ของ ถือว่าเป็นเป็นการการวางการ
ชีวิต
ได้ดีได้ดี ขอให้การให้การขอให้การ
กระดาษทิชชู่หน่อยดิ
อืมนี่นะ
ชีวิตไม่ทำขอให้เกิดผลเกิดผลที่
ไอ้แอลกอฮอล์
อ๋ออยู่นี่อันนี้พวกนี้ มือกูเลอะไหมดำเป็นดินอะไรไม่รู้อายะไอ้บ้าสนะ
อ่า
ดำแล้วไอ้เหี้ยเอาไว้นี่ อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเกาะเกาะหลังกูรู้ป่ะเนี่ยกูรู้สึกปวดหลังมากเลย <laughs> ไอ้เหี้ย แซวเล่น
ได้ครับไป
ไอ้เหี้ยยักษ์นี่อ้วกคุ้งเลยแต่
มาทางนี้เลยพนมมือ
ขนาดใส่ไปขนาดใส่เขี้ยวเสือกูเนี่ยไอ้เหี้ยเขี้ยวเสือกูเอ๊ะไปไหนอยู่คอยักษ์เอาน้ำมือหลับตาทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่เกิดขึ้นตามนะเวต่อผูต่อไว้ไว้ไว้เวต่อผูต่อไว้ไว้ต่อไว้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 ออกไปมึงไอ้ตักขอออกไปตักขอหอวุฒทางผมออกไปนะมึงตักขอหอวุฒทางไปตักขอหอวุฒทางตักขอ ออกไปตักขอหอวุฒทางโอ้โหไอ้สัตว์ตักขอหอวุฒทาง มึงไปนอนในบ้านนั้นได้ยังไงตักขอหอวุฒทางไว้ตักขอหอวุฒทางตักขอหอวุฒทางไว้ตักขอหอวุฒทางไว้ตักขอหอวุฒทางลงไปลงไปตักขอหอวุฒทางไปโอ้ยตักขอหอวุฒทาง ตักขอหอวุฒทางตักขอหอวุฒทางไปตักขอหอวุฒทางตักขอหอวุฒทางไปตักขอหอวุฒทางไปตักขอหอวุฒออกไปซะมึงไอ้ผี มึงออกไปอย่างไอ้พิโกโลนะไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ย ไป เอาไป เฮ้ย เฮ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม ก็ฮอวุฒทัง สักขะฮอวุฒทัง คือมันอยู่มันเอามาจากบ้านดีแล้วอ่ะเพิ่งลุกเอาไปเผาก่อนไอ้สัตว์ เอาไปเผาไหนวะมีไอ้ไอ้ถุงนั้นอยู่ไหนไอ้บาสเอาไปเผาเลยไอ้เหี้ยใหม่อยู่ไหนนะ ไม่กล้าเผาอีกอันนี้ก็ต้องเผาออกหมดอ่ะรวมไปเผาเลย มีเหี้ยอะไรที่เผาได้บ้างวะ มีเอาเอาเอา เอาแอลกอฮอล์อ่ะบีบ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 แล้วเผาข้างหลังนั่นแหละ ไอ้บาสต้องไปเผาไว้ มึงบุญครั้งนี้แล้วมึงจะหายตุ่ม ไป
บุญครั้งนี้ให้
เออไปเลย มึงจะหายเป็นตุ่มหรือวะ นี่ข้างหลังเลยแล้วมึงเอาไอ้นี่ด้วยเอาเอาแอลกอฮอล์บีบๆหน่อยก็ได้มีเชื้อไฟอะไรดูดินั่งนี่ก่อนนิดนึง แอลกอฮอล์มีใช่ไหมเดี๋ยวกูชาปนกิจก่อน เออข้างหลังเนี่ยเออตรงหญ้าเนี่ยเดี๋ยวดู โอ้ย เอา อืม เออตรงนี้แหละตรงนี้เผาตรงนี้แหละเออ มึงวางรูเนี่ยมึงหาพวก ของเขิงอะไรก็ได้
เข้าได้ครับ พอพอไปเช็คให้นะครับ
เอาไฟแช็กเว้ยไฟแช็กหน่อยเว้ย
นี่ไงไอ้แจ็คมันโดนเอา ไอ้วัด
กะโหลกเนี่ยไอ้เหี้ยน่าทำกลับเหลือเกินไอ้สัตว์ ไอ้พวกปั้นเหน่งนี่เหี้ยกูแม่งกูได้เยอะแล้วเอามาเยอะแล้วแหละ ก่อน เอาไปไอ้บัสไอ้เด็กเวน เออ มึงเอาเอาเอาแอลกอฮอล์จัดการไป เออบีบบีบแอลกอฮอล์ใส่ไอ้พวกไอ้พวกของอ่ะเออใส่ของไว้ ดูดิแม่งไอ้เหี้ยปั้นเหน่งแม่งมันจะเผาไหม้หรือเปล่า เหรอ ไอ้เหี้ยมึงเชื้อฟืนแค่นี้จะพอเหรอไอ้บัสเผาเผาได้เหรอ อ่าลองดู มันจะไหม้เหรอไอ้เหี้ยจริงๆมันน่าจะเปิดฝาก่อนนะไอ้เหี้ย ไปซะ พี่ยักษ์กูไอ้เหี้ยแม่งเอาสร้อยกูไปด้วยไอ้สัตว์หนีไปเลยเด็กเวร
กลัวกลัวแต่เข้ามาดู
ไอ้เหี้ย ไอ้เย็ดเข้
เอ้กลัวแต่เข้ามาดูนี่ มันเย็นกลัวแต่เข้ามาดู
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่าให้ยายเราฟังอืม
บาดแตก แล้วก็พวกปั้นหุ่นถ่วงน้ำกลับไปไว้ใต้ถุนนั่นแหละให้บ้านอยู่ไม่ได้ ปกติอยู่แล้ว
ไปไว้ใต้ถุนบ้านเหรอ
เยอะจัดมันเขามันมันเหมือนกับไว้ใต้ถุนบ้านอะฝังไว้ แล้วมันน้ำมันท่วมใต้ถุนไงมันก็ไปงมออกมาเจอไอ้เหี้ยแล้วมิดกงมิดโกนเหี้ยแม่งในนั้นนะกองเลย เอาไปไป
โอ้
ฮะ
นี่จะไปกับกระปุกนั่นไหม
มึงก็ไปมึงก็มึงก็เปิดฝาหน่อยก็ได้บาสไอ้เหี้ยมึงเสือกไม่เปิดไอ้ยัดเข้ ฉลาดมึงเอาไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ยไม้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 บาสเอา รับรองเอามาหาไม้หาอะไรก็ได้เอาหินก็ได้หิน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 
ยาสักอันนี้
เออรับรองไอ้สัตว์เดี๋ยวหน้าหายขึ้นตุ่มแน่นอนไอ้บาสเชื่อกู เอาเลย ไป เอา เห็นป่ะมันมันไม่ออกไอ้เหี้ยมึงไม่เปิด
จบเลย
โอ้ย อ่าโอเคโอ้โหมาแล้วมาแล้วออกออกแล้วออกแล้วออกแล้วไอ้บัส ไอ้เหี้ยออกแล้วมึงโอ้โหมึงก็ไว้ไว้กันรวมกันนี่ไอ้บัส เออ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 มึงเทราดเลยราดไอ้เนี่ยอุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้บัส ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์แรงเหลือเกินไอ้สัตว์ ปุ๊บเลยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเย็ดเป็ดไอ้บัสลบไปดิ
มีแอลกอฮอล์อยู่
ไอ้กอฮอล์ไหม้หมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยโดนแล้วไอ้สัตว์ ไอ้กอฮอล์หน่อยเนี่ย ไม่เปิดไอ้เหี้ยกูก็ฉลาดจัด โน่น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 ไหนเอากระโหลกไป
ไหนมึงเป่าให้มา
ไม่ไหมก่อนเออไหนกระโหลกโอ้ยเด็กเหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นนะ
เอาไม้เขี่ยก็ได้เออเนี่ยเออเอาไป
ได้เว้ย
เอาเมื่อเขี่ยนั่นไปไอ้ขวดแอลกอฮอล์อ่ะ ให้เข้ามาเออจบมันยังไม่หมดหรอกมั้ง โอ้ยบาสดังบุ๊บเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
ไม่มือดิ
ตุ่มหายเลยไอ้เหี้ยโดนไฟนะ
เฮ้ย
เออมาดูกระดูกระโหลกก่อน
เฮ้ยสัตว์เฮ้ย
มันต้องเปิดฝาไม่เปิด เอาไปเออระวังระวังอะไรไอ้ตรงมึงเอาตรงกะโหลกอะไอ้เหี้ยกะโหลกหัวกะโหลกอะเออกะโหลกเออ ระวังตามสายมันไอ้บาสไอ้เหี้ยหน้าม็อบเลยนะมึง
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมึงวูบอีก
พอพอพอเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันตามไม่มา
พอแล้ว มานี่เลยมานี่เลยไปล้างเท้ามึงไป
เออมามาโอเคเอาไปล้างตีนซะไอ้บาสไปเออไป แล้วตอนเย็นมาโดนกูตีอีกรอบนึง
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้นุ่นเข้านู้นไอ้เหี้ยตีนไอ้เหี้ย แล้วตอนเย็นมาโดนกูตีอีกรอบนึงเนี่ย ไอ้เด็กเวรเนี่ย เอามาเอามาอีกรอบนึงมามาพอให้มีเคลียร์มันเอามา ไอ้เด็ก ไป เนี่ยมันไสยศาสตร์คนทางเหนืออีสานใต้แม่งมีหมดเลยฮะกู กูมีหน้าที่แก้อย่างเดียวกูทำไม่เป็นหรอกแบบเนี้ยแต่กู ศึกษามาเรียนมาแค่นี้ นะไอ้เพื่อน ลูกมึงแบ่งคนละคนเหรอ
ลูกเขาเอาพาหนีไปเฉยๆ
เอาแล้วอีกคนนึง
ไอ้คนนี้ลูกคนคนแม่ครับ
เอาคนละแม่อันนี้ลูกมึงจริง
ครับ
โอเคเอามาหลับตาพนมมือ เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะ ปล่อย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 เวไปโอ้ย โอ้ยเก่งกัน เยี่ยมเหมือนพิกโกโลเลยสัตว์ ไปพิกโกโล ไปเออไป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  แหมอย่างพิกโกโลไอ้สัตว์อ่าไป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 อาบน้ำมนต์ต่อนะไปถอยไปเด้อ ถอนไปเด้อ อืม ไป ไปอาบน้ำมนต์เกมี่ไป ล้างไปมาอาบน้ำมนต์ไอ้เหี้ยกูเผาให้ละ ตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งไม่มาไอ้ควายหายแม่งไปเป็นปีส้นตีน หน้าถีบไปหน้าหงายไปอาบน้ำมนต์นู่นไป เอออ่าลูก พี่ยักษ์กูล่อซะไอ้เหี้ยใส่เขี้ยวไปด้วยสัตว์ล่อเขี้ยวหายห่างตัวเลยไอ้เย็ดเป็ด ไป เนี่ยกรรมชาวบ้านนะใครบางทีไปยุ่งกับเขาอ่ะเออ เรียกกรรมของชาวบ้านเขา เอาไหมหนู เออเออ มา โทรศัพท์วางติดโทรศัพท์เหรอกี่ขวบแล้ว ฮะ สิบสามอยู่ปอะไรละอยู่มหนึ่งเหรอ เออเอาพนมมือ นะตั้งใจเรียนนะเรียนเก่งเหรอวะเพื่อน
ไม่มันช้าครับสมอง
อ๋อสมองช้า เออเอานะมึงก็เลิกไอ้สิ่งที่ไม่ดีนะรู้ป่ะ ไปอาบน้ำมนต์ทั้งพ่อของลูกเลยไป
อ่าเรียนเชิญ
จบยังไปดูที่เขาไอ้นี่ก่อนนี่ดูเผาที่เยี่ยมให้เอาไว้สัตว์กระโหลกเนี่ย
ไม่เหลือแล้วหรอก
หมดแล้วเหรอ อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยดำแล้วเว้ย อืมเอาไป เอาไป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 แล้วเอาไป อ่ะเอาไปหญิงไปมึงจะ ตัด
เละแล้วทีนี้
แล้วแล้วเอาไอ้เหี้ยตัดจบอ่ะใครใครมา